สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
ไปสู่การระวังภัยนะครับในข้อมูล Go Green นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้พฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคมนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับดึงแผนที่ประเทศไทยขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนครับ ทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนฟ้าคะนองนะครับและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ ต่อมาในวันที่ 12-15 กรกฎาคมครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับจะพัดปกคลุมทะเลอันดามันนะครับประเทศไทยและอ่าวไทยและเริ่มมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับในช่วงของวันที่ 14 และก็ 15 กรกฎาคมนะครับร่องมรสุมนะครับกำลังแรงจะพัดผ่านภาคเหนือและภาคอีสานครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งของประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับกับปัจจัยควบคุมอากาศแบบนี้นะครับนำไปสู่การเตือนภัยสิ่งแวดล้อมของวันพรุ่งนี้ครับ 11 กรกฎาคมดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องแรกครับยังคงอยู่กับเรื่องของรอบการเตือนฝนครับประจำวันพรุ่งนี้นะครับภาคอีสานกลางใต้รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลมีฝนกระจายตัวดี 60% ของพื้นที่นะครับและเฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับอันนี้ย้ำนะครับเป็นบางแห่งสำหรับภาคตะวันออกฝนมากที่สุดเลยครับ 70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งครับส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวครับหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไปด้วยนะครับ ต่อมาเนื่องจากเป็นสัปดาห์รับมือฝนต่อเนื่องนะครับประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งครับต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้ครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับคลื่นลมนะครับต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะทางทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับคลื่นจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับโดยมีทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรครับส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างนะครับมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันนะครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนนะครับควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 14 ถึง 15 กรกฎาคมเอาไว้ด้วยครับ ปิดท้ายนะครับมีคำแนะนำสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับช่วงฝนมากแบบนี้ครับภาคเหนือนั้นต้องระวังโรคพืชจากเชื้อราในพืชไร่ไม้ผลและพืชผักนะครับอีสานนั้นต้องดูแลป้องกันหลังคาโรงเรือนไม่ให้รั่วซึมนะครับภาคกลางระวังไม่ควรให้น้ำฝนนั้นตกไหลลงในบ่อ ภาคตะวันออกระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและภาคใต้ควรทำทางระบายน้ำออกนะครับเพื่อไม่ให้น้ำท่วมขังนะครับ และนี่ก็คือภารกิจ Go Green ของเราในวันนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามและร่วมเป็นเครือข่ายของ Go Green ได้นะครับด้วยการติดตามผมและก็พี่แซคนะครับในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงข่าวภาคค่ำ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็คือโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงและสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green นะครับวันนี้สวัสดีนะครับ